หากเธอมีความเครียด ลองฟังทางนี้ หลับตาลง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ผ่อนคลาย กายใจนี้ ให้สงบลง ผ่อนคลายลง จินตนาการเหมือนกับว่า ลมหายใจเข้านั้น นำความผ่อนคลายเข้ามา ในกายในใจ ให้กายใจนี้ช้าลง ผ่อนคลายลง จินตนาการเหมือนกับว่า ลมหายใจออกนั้น นำความเครียด ความตึงความล้าใดๆในกายในใจนี้ ล่องลอยออกไป ผ่านทางลมหายใจออก หายใจเข้าลึก กายใจนี้ผ่อนคลายลง หายใจออกยาว ปล่อยวาง ความเครียด ความตึงความล้าใดๆในกายใจ ให้ล่องลอยออกไป เหมือนดั่งก้อนเมฆ เคลื่อนคล้อย ลอยบนท้องฟ้า ช้าช้า ช้าช้าๆเบาสบาย กายใจนี้เป็นเหมือนก้อนเมฆ ที่ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า เคลื่อนคล้อยช้าๆเบาสบาย ไม่มีสิ่งใด ทำให้เกิดความหนักได้ มีแต่เพียงความปล่อยวาง ที่เบาสบาย ตอนนี้ เธออยู่ลมหายใจแล้ว กายใจเธอเป็นเหมือนก้อนเมฆ ลอย เบาสบาย ผ่อนคลาย และปล่อยวาง หายใจเข้ากลั้นไว้ประมาณสามนาที พร้อมกับงุ้มนิ้วเท้าลง กดนิ้วเท้าทั้งสองข้างลง งุ้มนิ้วเท้าลง ให้เกิดความตึงความเกร็ง แล้วค้างไว้ สามนาทีแล้วหายใจออก พร้อมกับปล่อยนิ้วเท้าออก ให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายขึ้น บริเวณนิ้วเท้า หายใจเข้า กลั้นไว้ งุ้มนิ้วเท้าลงอีกครั้งหนึ่ง ให้เธอรู้สึกถึงความตึงความเกร็งบริเวณนิ้วเท้า รวมทั้งกล้ามเนื้อรอบๆด้วย จากนั้นก็ผ่อนลมหายใจออกมา ปล่อยนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย เธอตึงเครียดได้ เธอก็ผ่อนคลายได้ ความตึง ความผ่อน เธอกำหนดได้ ด้วยการกลับมาอยู่กับลมหายใจ และร่างกาย เธอเป็นนายเหนือความเครียด และความผ่อนคลายได้ ต่อไปหายใจเข้าให้กำมือสองข้าง กำไว้ให้แน่น ให้รู้สึกตึงและเกร็ง พร้อมกั้นลมหายใจไว้ ครบสามนาทีแล้วก็ผ่อนออกมา ผ่อนลมหายใจ และปล่อยมือ อีกรอบหนึ่ง หายใจเข้า กำมือให้แน่น ให้สัมผัสได้ถึงความตึงความเกร็งที่เกิดขึ้นบริเวณ มือและแขน กลั้นลมหายใจจนครบสามวินาทีแล้ว ก็ผ่อนคลาย หายใจเข้ากลั้นไว้ ยกบ่าไหล่ขึ้นมา จนเกือบจะมาชิดหัวเรา เกร็งค้างไว้ ครบสามนาทีแล้ว ผ่อนลงมา ปล่อยลงมา เธอเลือกเองได้ ทั้งความเครียด ความผ่อนคลาย เธอกำหนดได้ด้วยตัวเอง หายใจเข้ากลั้นไว้ อ้าปากออกมาให้กว้างที่สุด ให้เกิดความตึงบริเวณริมฝีปาก และแก้ม ครบสามนาทีแล้ว ผ่อนลมหายใจออกมา แล้วก็คลายกล้ามเนื้อของปาก ผ่อนตามสบาย หายใจเข้ากลั้นไว้ หลับตาให้แน่นขึ้น รับรู้ความตึงความเกร็งที่เกิดขึ้นบนใบหน้า กลั้นลมหายใจ จนครบสามนาทีแล้ว ก็ผ่อนลงมา หายใจออก รับรู้ถึงความผ่อนคลาย ที่เกิดขึ้นบนใบหน้า และร่างกาย สุดท้าย หายใจเข้ากลั้นไว้ ลองเกร็งไปทั่วร่างกาย ทุกส่วนที่ทำได้ ทำให้เกิดความตึงความเกร็งทั่วทั้งร่างกายพอประมาณ ค้างไว้ จนครบสามนาทีแล้ว ก็ผ่อนออก คลายความตึง คลายจากความเกร็ง หายใจเข้าลึก เธอผ่อนคลาย เบาสบาย หายใจออกยาว เธอเลือก ความผ่อนคลายได้ เธอเลือกเบาสบายได้ ปล่อยวางจากความตึงทั้งหลาย ในกายและใจออกไป ขอให้เธอบอกตัวเองในใจว่า ฉันเลือกความผ่อนคลาย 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 ตอนนี้กายและใจเป็นเหมือนก้อนเมฆ ที่ล่องลอย เคลื่อนคล้อย อย่างเบาสบาย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เธอคือความผ่อนคลาย เธอคือความเบาสบาย และคืนนี้ เธอตั้งใจกับตัวเองว่า เธอเข้านอนตรงเวลา ให้เวลากายใจพักผ่อน อย่างเต็มที่ เพื่อกายใจนี้ ได้ฟื้นฟูจากความตึงความล้าทั้งหลาย ให้กายใจสงบ สมดุล และมั่นคง เพื่อเธอจะสามารถรับมือกับสิ่งใดๆด้วยความผ่อนคลาย ด้วยความเบาสบายได้ คืนนี้เธอสัญญากับตัวเองว่า เธอเข้านอนตรงเวลา พักผ่อนอย่างเต็มที่ เข้านอนแล้วหลับสบาย เข้านอนแล้ว หลับอย่างผ่อนคลาย กายใจเหมือนก้อนเมฆ ล่องลอย เบาสบาย ปล่อยวาง